นี่นะ เราใส่หนึ่งทัพพีอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะทุกคน นี่ปลาหมึกจ้ะ ตามด้วยแซลมอนนะจ๊ะ นี่เลย จุกๆ <coughs> โคเรค่ะ นี่เลย คนเอ้ย น้ำลายแตก น้ำลายแตก นี่นะคะ นี่ คู่กับน้ำปลาร้าแซ่บๆ นี่แซลมอน นี่ นี่เลยจ้ะ นี่เลย